มหากาพย์หอพักฉาว รัฐมนตรีจิราพร สั่งลุย สคบ.เรียกสอบ อย่าดื้อ สคบ.ออกหมายเรียกเจ้าของ หอหึหึ 8 พฤษภาคมนี้ รัฐมนตรีจิราพร เดือด พบพิรุธไม่ให้ความร่วมมือ เกิดกระแสความไม่พอใจในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เมื่อเรื่องราวร้องเรียนเกี่ยวกับ หอหึหึ หอพักนักศึกษาย่านรังสิตที่ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมสุดแสบเอารัดเอาเปรียบนักศึกษาและผู้ปกครองมานานนับปียังคงไม่จบสิ้น ล่าสุดนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเร่งเครื่องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเด็ดขาดและถึงขั้นออกหมายเรียกเจ้าของหอพักดังกล่าวให้เข้ามาชี้แจงในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้แล้ว รายงานข่าวระบุว่าสคบ.ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากผู้บริโภคถึงพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมของเจ้าของหอพัก หอหึหึไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าที่ไม่ชอบมาพากลการข่มขู่กักขังและการเอารัดเอาเปรียบสารพัดที งานนี้รมต.จิราพรถึงกับลั่นสั่งสคบ.ตามติดและจัดการโดยด่วน ผลการตรวจสอบเบื้องต้นของสคบ.พบว่ามีผู้เสียหายจากหอหึหึและถึง 17 ราย โดยในจำนวนนี้มีผู้เสียหาย 3 รายได้ยื่นเรื่องร้องทุกข์กับสคบ.โดยตรงและอยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมายส่วนผู้เสียหายอีก 14 รายได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตเพื่อให้สอบปากคำและรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และแล้วสคบ.ก็ได้ประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตเพื่อออกหมายเรียกเจ้าของหอหึหึให้มาปรากฏตัวเพื่อชี้แจงข้อกล่าวหาในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้หากเจ้าของหอพักรายนี้ยังคงเพิกเฉยไม่ยอมมาพบพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคมีโทษทั้งจำทั้งปรับ แต่ที่น่าตกใจล่าสุดเมื่อวานนี้ 2 พฤษภาคม ทีมเจ้าหน้าที่สคบ.พร้อมด้วยตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตได้ลงพื้นที่ตรวจสอบหอหึหึอีกครั้งแต่กลับไม่พบวี่แววของเจ้าของหอพักแม้แต่เงา ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจเพื่อเป็นหลักฐานถึงความไม่ให้ความร่วมมือดังกล่าว งานนี้รัฐมนตรีจิราพรได้ย้ำชัดว่าสคบ.จะติดตามและช่วยเหลือผู้บริโภคอย่างถึงที่สุดและหากพบว่าเจ้าของหอพักกระทำความผิดจริงจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างไม่ละเว้นนอกจากนี้ยังมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบในทุกมิติเตรียมเกาะติดสถานการณ์หอหึหึกันให้ดี เพราะดูท่าว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน